สวัสดีค่ะ โอ สุริรัตน์ศรีพรหมคำ เจ้าของแฟนเพจ เจ คิว ปูม้านึ่ง Delivery ค่ะ เราโดนโกงค่ะ คือ เจ คิว ปูม้านึ่งเนี่ยเริ่มต้นจากการโดนโกง คือเราอะส่งอาหารทะเลให้กับโรงแรม ร้านอาหารแล้วก็โรงแรมใช่ไหมคะ แต่ว่าเราอะโดนไม่จ่ายเงิน ไม่จ่ายเงิน หรือที่หนักสุดเลยคือ ยกเลิกออเดอร์กระทันหัน แล้วก็ยอมยอมยอมไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาวันหนึ่งเรารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วเราขาดทุน เราจะไม่ยอม พอไม่ยอมปุ๊บเนี่ยของที่เหลือเราก็เอากลับมาส่งที่ออฟฟิศ แล้วก็นึ่งกันกินที่ออฟฟิศ แจกเพื่อนที่ออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยค่ะแจกไปเรื่อยๆ สิ่งที่เราเห็นโอกาสอะค่ะ ด้วยอย่างที่บอกว่าเราเป็นคนมีความฝัน แล้วเราจะมองหาโอกาสตลอดเวลา มีเพื่อนคนนึงมาถามว่า วันนี้ไม่มีปูมาแจกหรอ หรือว่าวันนั้นปูที่แจกไปอร่อย มีขายไหมแม่ฝากซื้อ ญาติฝากซื้อ เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันขายได้นี่ พอเรารู้ว่ามันขายได้ปุ๊บอะค่ะ เราก็หาวิธีการขายเลย บัญชีกับธุรกิจสำคัญมาก สำคัญมาก แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ คือ SME อะชอบไม่ได้ทำ หรือว่าชอบปล่อยให้คนอื่นทำนะฮะ ซึ่งโอว่าทำเอง ทำเอง แม้กระทั่งใช้จดตัวเลข หรือว่าใช้ Excel อะไรเงี้ยค่ะ ก็ทำเอง ทำเอง ค่อยๆทำเอง ถึงแม้ว่าบัญชีมันจะเป็นเรื่องยาก แต่เราก็ต้องทำค่ะ ปัญหาที่เจอก็เจอทุกปัญหาค่ะ คือเราไม่รู้ว่าเราจะลงบัญชีถูกไหม เราจะทำมันนี้ถูกไหม มันถูกจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ คือเราอาจจะแบบพอพอไปซื้อหนังสือบัญชีมาอ่านเนี่ยก็งงอีก เพราะว่ามันศัพท์เทคนิคเยอะใช่ไหมคะ ก็แบบไม่เข้าใจอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ก็คือทำง่ายๆ เท่าที่เราทำได้เพื่อให้เรารู้ว่า เฮ้ย เรากำไรหรือเราขาดทุนอยู่อะไรเงี้ยค่ะ คือตอนที่เรายังไม่ได้ใช้ Facebook เนี่ย เราก็ปริ้นใบปลิวอะไปวางตามใต้ถุนคอนโด ถนนเส้นรัชดาเกือบทั้งหมด แต่ถามว่าวิธีการนั้นก็ยังไม่ success เลยนะคะ การขายผ่านออฟไลน์ค่ะ การทำประชาสัมพันธ์เนี่ยจะยังไม่เป็นที่รู้จักมากพอ ฐานลูกค้ายังเล็กมาก แฟนก็เลยบอกว่า งั้นเธอลองไปใช้โซเชียลมีเดีย ก็เลยลองสมัคร Facebook ดู คือจริงๆแล้วว่าว่าการขายสินค้าเนี่ย พอคุณแน่ใจแล้วว่ามีคนกินของคุณ สินค้าของคุณอร่อย สิ่งหนึ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องบอกลูกค้าให้รู้จักคุณให้เร็วที่สุด แล้วโชคดีที่เราเจอ Facebook Facebook ทำให้สินค้าของเราอะคนรู้จักมากขึ้น เกิดการ like and share แจกกันออกไปไกลมากขึ้น อพอคนรู้จักมากขึ้นฐานลูกค้าเราก็ใหญ่ขึ้น ก็ทำให้เกิดการซื้อซ้ำ ทำให้ยอดขายเราเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ เราไม่ได้คิดเลยว่ามันจะเติบโตมาขนาดนี้ แต่เราอยากทำแล้วเราชอบ แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุก มันสนุกตรงที่แบบเออเราได้เราได้มีของดี และเราขายได้ เราสนุกเรามีความสุขกับการทำ FlowAccount เนี่ยค่ะหน้าตาน่าใช้ หน้าตาของโปรแกรมเนี่ยทำให้เรารู้สึกเลยว่าเออบัญชีไม่ยาก โอเนี่ยเป็นคนที่แบบอ่อนด้อยเรื่องบัญชีมาก ก็สามารถเริ่มใช้งานได้ เข้าไปใช้แล้วเนี่ยเมนูดูสบายตาใช้ง่าย แล้วก็การเป็นคลาวด์อะค่ะ เราแค่ยกคอมพิวเตอร์ไปมีอินเทอร์เน็ตก็คือสามารถทำงานที่ไหนก็ได้เนี่ยค่ะ แล้วก็พอมันเป็นคลาวด์เนี่ยปุ๊บใช้ได้ทุกคน เราสามารถที่จะเซตแอดมินทีมงานขึ้นมาทำได้ สามสี่ คน ซึ่งมันแบ่งงานกันทำได้ ง่ายไม่ต้องแบบมานั่ง install เครื่องนี้ install เครื่องนี้มีเซิร์ฟเวอร์ไม่ต้อง อีกเรื่องนึงก็คือ เอกสารจัดการเรื่องเอกสารค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยง่าย ก็ทำให้เราอะค่ะประหยัดเวลา คือมองว่า FlowAccount ช่วยเรื่องบัญชีอะค่ะได้ดีระดับหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าทำให้เราอะคือได้รู้เลยว่าเฮ้ยเดือนนี้เรากำไรขาดทุนเท่าไหร่ เบื้องต้นเรารู้ได้เลยอะไรเงี้ย ทำเลยไม่ต้องรออะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็คือมีความรู้สึกว่าข้อมูลหรือว่าอะไรต่างๆมันมีมากมายแล้ว ถ้าเราคิดจะทำบางครั้งเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยไอเดียเราแปลกไปปะวะประหลาดไปหรือเปล่า เพี้ยนหรือเปล่า คือไม่ต้องกลัว คือทำเลย เพราะว่าวันนี้เราจะเห็นว่าคนเพี้ยนๆหลายคนน่ะรวยระดับโลกมาเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นคือถ้าคุณจะทำอะไรอ่ะ คือทำเลยไม่ต้องรอ แล้วก็ตั้งใจทำมันให้สำเร็จอะค่ะ ตั้งใจทำ ถ้าไม่สำเร็จคือก็เปลี่ยน เปลี่ยนวิธีการ เปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนวิธีทำ จนจนกระทั่งมันสำเร็จอะ อย่าแบบคิดแล้วก็เพ้ออย่างเดียวอะ คือคิดแล้วก็ทำแค่นั้นเลย